สวัสดีครับทุกคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Sport Club สำหรับคนรักกีฬานะครับ มาเจอกันในเช้าวันศุกร์แบบนี้ พร้อมกับอากาศเย็นสบายๆ เพราะว่าฝนตกกันอย่างต่อเนื่องครับ เมื่อวานนี้ครับสื่อต่างประเทศก็มีการออกมาแชร์นะครับว่า คนที่อยู่เบื้องหลังการย้ายทีมของโรนัลโดก็คือภรรยาของเขานะครับ เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์อีกต่อไปครับ วันนี้ผมก็เลยรวบรวมนะครับว่ามันมีนักเตะเคสไหนบ้างที่เวลาจะย้ายทีมแล้วภรรยามีส่วนสำคัญในการตัดสินใจครับ ก็แน่นอนแล้วครับว่าต่อให้ในสนามจะเก่งแค่ไหนสุดท้ายก็ไม่มีทางใหญ่ไปกว่าเมียครับ แต่ก่อนจะไปฟังนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ก็ถ้าพร้อมแล้วพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ นักฟุตบอลชื่อดังหลายคนครับ แม้ว่าจะมีแฟนคลับมากมาย รับค่าเหนื่อยมหาศาลคว้าแชมป์มาแล้วมากมาย แต่ก็แพ้ทางให้กับสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าเมียครับ ยิ่งเรื่องการย้ายทีมของแข้งแต่ละคน เนื่องจากข้อเสนอค่าเหนื่อยออปชั่นต่างๆ ที่สโมสรเสนอให้ ความเห็นของภรรยาก็เป็นปัจจัยสำคัญครับในการเลือกว่าจะย้ายทีมไปที่ไหนครับ เพราะว่าถ้าภรรยาไม่ชอบเมืองที่ต้องย้ายไป โอกาสที่จะไม่ได้ไปเล่นให้กับทีมนั้นก็มีสูงครับ ล่าสุดครับคริสเตียโน โรนัลโดมีข่าวว่าต้องการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแม้จะมีการยกสาเหตุต่างๆ นานา ทั้งการไม่ได้เป็นเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก การที่สโมสรเสริมทีมช้าหรือซื้อมาไม่โดนใจ การที่อยู่ไปก็เหนื่อยกับการแบกทีมครับ แต่ก็มีสื่อที่รายงานว่าจอร์จิน่า โรดริเกสภรรยาของคริสเตียโน โรนัลโดไม่แฮปปี้กับการใช้ชีวิตที่แมนเชสเตอร์และอยากกลับไปอยู่ที่สเปนมากกว่าครับ เพราะเป็นประเทศที่จอร์จิน่าเติบโตขึ้นมา ที่สำคัญสถานที่ที่ทั้งคู่เจอกันและคบหากันก็คือกรุงมาดริดในวันที่โรนัลโดยังค้าแข้งอยู่กับเรอัลมาดริดนั่นเองครับ การกลับไปเล่นที่เรอัลมาดริดดูจะเป็นไปได้น้อย เพราะว่าขุมกำลังที่คาร์โล อันเชลติมีอยู่ก็ถือว่าดีมากๆ ล่าสุดก็เพิ่งคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพร้อมลาลิก้าสเปนมาครองได้ครับทำให้ต้องหันไปหาแอตเลติโกมาดริดคู่อริร่วมเมืองแทน ซึ่งก็ได้มีการคุยกันมาแล้วระหว่างชอเก้เมนเดส เอเย่นของโรนัลโดและกินมาริน CEO ของแอตเลติโกมาดริดแต่ก็ถูกปฏิเสธกลับมาครับ เพราะว่าเรื่องของเงินที่ต้องใช้เยอะมากๆ ในการที่จะดึงโรนัลโดเข้ามาอยู่กับทีม ต้องดูกันว่าจะมีทีมไหนที่จะเหมาะสมกับสเปคของโรนัลโดและจอร์จิน่าบ้าง อีกคนที่มีข่าวเรื่องแม่บ้านมาพัวพันในการย้ายทีมก็คือแฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์ของบาร์เซโลนาที่กำลังมีมหากาพย์ในการย้ายไปเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เดอยองไม่อยากย้ายออกจากบาร์ซ่าและไม่ได้สนใจแมนยูแม้แต่น้อยครับถึงแม้ว่าจะมีเอริกเทนฮากบอสเก่าคุมทีมอยู่ก็ตามแต่อีกเหตุผลที่สื่อสเปนรายงานกันก็คือมิกกี้เคมินีคู่มั่นสาวของแฟรงกี้เดยองไม่อยากย้ายจากบาร์เซโลนาไปประเทศอื่นเพราะว่าปรับตัวเข้ากับที่นั่นดีแล้วน่าจะเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคสำหรับสโมสรต่างแดนที่ต้องการได้ตัวเดยองไปร่วมทีมครับแม้ว่าผู้บริหารของบาร์ซ่าอยากจะให้เขาย้ายทีมมากๆก็ตาม ล่าสุดก็มีข่าวว่าเดยองพร้อมจะย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกหรือว่าเชลซีครับเพราะว่าภรรยาของเขาไม่มีปัญหากับการจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่มิวนิกหรือว่าลอนดอน นักเตะอย่างโอลิวิเย่ชิรูครับที่ปัจจุบันอยู่กับเอซีมิลานก่อนหน้านั้นในปี 2017 ที่อยู่กับอาร์เซนอลดาวยิงฝรั่งเศสไม่ค่อยได้รับโอกาสให้ลงสนามมากนักทำให้ต้องหาทีมใหม่ที่จะเล่นได้แบบเต็มที่มากขึ้นและตอนนั้นก็เป็นเอเวอร์ตันครับที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาเหมือนกับว่าชิรูจะแฮปปี้กับการย้ายทีมในครั้งนี้เว้นแต่ว่าเจนนิเฟอร์ภรรยาสาวของตัวเขาเองเนี่ยจะไม่อยากทิ้งลอนดอนไปอยู่ที่เมืองลิเวอร์พูล แซม อลันไดซ์กุนซือของทอฟฟี่สีน้ำเงินในตอนนั้นก็บอกว่าไม่รู้ว่าชิลูไม่อยากย้ายไปเอเวอร์ตันหรือว่าภรรยาของเขาไม่อยากย้ายไปใช้ชีวิตที่ลิเวอร์พูลกันแน่ครับ เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาภรรยาเป็นคนสำคัญในการตัดสินใจเรื่องนี้จนถึงตอนนี้ชิลูย้ายสโมสรไปแล้ว2ครั้งก็ยังไม่เคยลงเอยกับเอเวอร์ตันอีกเลยครับ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้มีโอกาสย้ายไประเบิดตาข่ายที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกับปารีสแซงต์แชร์แมงในปี 2017 ก่อนที่เนย์มาร์หรือคิเลียน เอ็มบัปเป้จะย้ายมาร่วมทีมด้วยซ้ำเลวานเปิดเผยด้วยตัวเองว่าเปเชติดต่อหาจริงครับและตัวเขาเองก็อยากจะย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกเหมือนกันครับแต่ว่าแอนนากลับไม่อนุญาตผมมีโอกาสที่จะได้ย้ายไปเล่นในฝรั่งเศสแต่ว่าภรรยาไม่อยากย้ายไปอยู่ปารีสแล้วผมจะทำอะไรได้บางทีคนเราก็มีปัจจัยหลายอย่างในการตัดสินใจเรื่องนี้เลยนะครับ นี่คือคำกล่าวของ อย่าว่าแต่นักเตะที่ไม่กล้าขัดใจภรรยาเลยครับยอดโค้ชอย่างซีเนดีน ซีดานที่ประสบความสำเร็จมาอย่างมากมายตั้งแต่เป็นนักเตะจนมาเป็นโค้ชก็เจอโรคกลัวเมียครับ ก่อนหน้านี้ซีดานมีข่าวว่าได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ไปรับงานเป็นกุนซือคนใหม่ประจวบเหมาะกับช่วงเวลาที่เขาว่างงานด้วยหลังจากแยกทางกับเรอัลมาดริด แต่ว่าเวโรนิกภรรยาของเขาไม่อยากให้รับงานนี้เพราะว่าไม่แฮปปี้กับการใช้ชีวิตที่เมืองแมนเชสเตอร์และอยากให้สามีได้พักยาวๆไปก่อนจนถึงตอนนี้ครับซีดานก็ยังไม่ได้รับงานคุมทีมไหนเลยซึ่งก็เป็นไปได้ว่าเขาต้องการรอรับงานกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสต่อจากดิดิเย่เดชองหลังจบฟุตบอลโลก 2022 ปลายปีนี้ครับแต่เหตุผลว่ากลัวเมียก็มีน้ำหนักไม่น้อยเหมือนกันนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ 5 นักเตะที่ต่อให้เก่งแค่ไหนก็ไม่มีทางใหญ่ไปกว่าเมียครับที่ทีมงาน Sport Club สำหรับคนรักกีฬาก็รวบรวมมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับก่อนจากกันไปครับตอนนี้ช่องของเรา อยู่กันที่ 30,000 กว่า sub ครับ อยากจะไปให้ถึง 50,000 sub แสน sub เร็วๆ ก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย